Pool Star ผู้พลิกชีวิตใหม่ Pool Star ให้มวลชนพ้นทุกข์เข็ญ ดุจแสงจันทร์อาบล่านภาเพ็ญชุบโลกเด่นเป็นสวรรค์ดังฝันเราค่ะ ค่ะดิฉันดาริน ลักษณ์ชนนนะคะ ก็ขอขอบคุณผู้เปิดโอกาสนะคะคุณแพมนะคะ เปิดโอกาสให้ดิฉันมารู้จักกับ Pool Star นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็
ทอยแปด
อยากจะบอกทุกท่านว่า
เราจะทอยแปด
ขอบคุณทุกท่าน
บอกแล้ว
แล้วก็ขอบคุณตัวเองที่
เราดันตรง ทอยมันสลับ
ได้ รับโอกาสที่ยิ่งใหญ่กับ
เราจะเปลี่ยน
Pool Star ในวันนี้นะคะเพราะนั้น
ทอยทยอยเปลี่ยนเรื่อยๆเพราะว่า
มันไม่ได้เป็นสิ่งที่
มันจะ
ยากเลยนะคะ วันนี้ทุกคน
ทยอยเปลี่ยน
ไขว่คว้าหาโอกาสคำว่าโอกาสเนี่ยสำคัญที่สุดเลยในชีวิตเรา
แบบ
เราผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านบริษัทมาหลากหลายแล้วนะคะ แต่วันนี้ทำไมตัดสินใจและทำไม ถึงเข้าร่วมกับ Pool Star เพราะว่าสิ่งเดียวนะคะที่ดิฉันอยากจะได้ก็คือหนึ่งวิสัยทัศน์และก็โอกาสนะคะ ดิฉันไขว่คว้าแล้วก็ต้องการหาโอกาสให้กับตัวเอง แล้วก็มองเห็นวิสัยทัศน์ของบริษัท Pool Star คือพี่ติ๋มของเรานะคะ ซึ่งท่านเนี่ย เคยปั้นดารามาแล้ว ดิฉันก็อยากจะเป็นดาราคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ก็เลยอยากที่จะเข้ามา แล้วพอเข้ามาแล้วเนี่ยสินค้าตอบโจทย์นะคะ แล้วระบบนะคะที่สำคัญคือ PV เนี่ย PV เนี่ย คือเป็นอะไรที่นิดเดียว แล้วก็คือเอ้ยไม่ใช่มีนิดเดียว PV สูงนะคะ PV สูงทำง่าย ดิฉันมองว่าหนึ่งโอกาสที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ทำง่ายมาก แล้วก็ที่สำคัญไปเที่ยวเนี่ย ปกติดิฉันถ้าเกิดจะไปเที่ยวเรือคุยแบบเนี้ยนะ ต้องมีมากกว่าประมาณน่าจะทำยอดขาย 10 ล้านบาท นะ แต่วันนี้200,000น่ะ คือเรียกว่าแบบว่าโอ้โหง่ายแล้วสองที่นั่งด้วยอ่ะดิฉันประทับใจมากๆเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็คือระบบเร็ว ระบบเร็วเรื่องคำนวณการคอมมิชชั่นนะคะ เพราะฉะนั้น Pool Star ของเราเนี่ยไปไกล เพราะฉะนั้นทุกท่านที่เข้ามาในห้องนี้นะคะ หรือเข้ามาถูกเชิญถูกเพื่อนๆเชิญมาเนี่ยมาถูกทางแล้วนะคะ ก็มุ่งมั่นแล้วก็คิดว่าเราจะไปได้ไกลและร่วมทางเดินเรือลำนี้ร่วมกันนะคะค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ